สนับสนุนโดยอีเขียวนาโนของแท้ต้นตำรับซุปเปอร์กรีนคุณเขียวซาเช่ฮิวมิกเอ็กซ์ต้า1ชุดเพียง 2,000 บาท ฉีดพ่นได้ 50 ถึง 150 ไร่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจีวรกิจพลวิเวกชีวินครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่นะครับจังหวัดขอนแก่นนะและที่สำคัญฮะช่วงนี้ฤดูหนาวฮะใครที่ชื่นชอบสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆต้องบอกว่าที่นี่โรงแรมที่นี่ฮะมีโรงเรือนฮะสาธิตเกษตรอินทรีย์นะครับสตรอเบอรี่ออร์แกนิก นะฮะสนับสนุนโดยซูเปอร์กรีนคุณเขียวซาเช่ฮิวมิกเอ็กซ์ต้าแบบ 100% เลยนะคุณผู้ชมนะสวัสดีครับแม่หมูครับสวัสดีครับแม่กิ๊กครับ
ก็เอา ยาฉีดแอบฉีดแล้วก็บอกว่าออร์แกนิก
ครับ
เราเอาผึ้งจิ๋วเนี่ยหรือชันโรงเนี่ยมาเลี้ยงเนี่ยให้เห็นเลยว่าถ้าคุณฉีดสารพิษ
ผึ้งจิ๋ว ชันรงค์
ใช่ไหม ยาปราบศัตรูพืชเขาตายทันที
พวกนี้มันอยู่ไม่ได้ละเอียดอ่อน
ใช่
อันนี้คือเริ่มเอาออกมาแล้วใครสนใจก็มาได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนี้คือแบบมันแข็งแรงแล้วเอามาอยู่ข้างนอกได้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับผม
เนี่ยท่านจะเห็นนี่ครับ พอขาดน้ำ เนี่ย น้ำไม่พอดีปุ๊บเนี่ยเขาจะแสดงอาการให้เห็นแบบนี้ครับ
หน้านี้ in trend หน่อยสตรอเบอรี่ที่สามารถทำได้โซนขอนแก่นเพราะว่าขอนแก่นเริ่มทำแล้ว
ครับ
นะครับก็จะทำไปก็ทำให้คนรู้อ๋อมาที่นี่ไม่เบื่อ
ครับ
มาได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาสมกับเป็นศูนย์เรียนรู้ไงทั้งโรงแรมเลยเพราะว่าต้นไม้นานาพันธุ์ต่างๆแต่ละอย่างหายากมาก
ครับ
นะต้องบอกว่าท่านผอ.นี่คือสะสมไว้
ครับ
30-40 ปีนะ
ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่
นี่ไงเลยค่อนข้างจะสนิทสนมกันนะฮะ
อ๋อ ครับ
นะฮะก็น้าหมูให้ความรู้เรื่องตัวเลขวิทยาศาสตร์ จากเขาเรียกว่าผู้ที่ทำงานราชการนะครับก็หันเหมา
โอ้โห ครับ
ทำเรื่องราวกับเขาเรียกว่าเกษตรอินทรีย์แบบ 100% นะอันนี้เป็นลูกชายของผอ.วันชัยครับน้องก๊อฟครับผมเมื่อวานก็มีโอกาสออกเดินทางกันนะ ไปดูงานฮะทีนี้แสดงว่าตรงเนี้ยเดินมาเริ่มเห็นผลแล้วอันน้าหมูอธิบายเลยครับโอ้โหโครงสร้างโอ้สบายสบายเย็นนะเย็นนะ
ครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะไม่รื้อทิ้งเราจะเอาไว้ให้สำหรับแขกที่เข้ามาที่สนใจเข้ามาดูนี่ได้เห็นว่า
ครับ
อันนี้เราใช้ระบบ
ครับ
ต่อจากน้ำประปาครับ
อ๋อครับผม
เราพบว่าพอเราปล่อยสปริงเกอร์ผ่านน้ำประปาเนี่ยเป็นฉีดเป็นฝอยละอองลงมาเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าใบเขาเนี่ย มันจะมีอาการผิดปกติ ก็ไปถามผู้รู้เขาบอกว่า
เขาว่า
อ๋อน้ำประปามันมีคลอรีน
นี่ อ๋อครับผม
มันมีคลอรีน เพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาใช้กับพืชผลที่เปราะบางเนี่ย ต้องพักน้ำเอาไว้ ก่อน เพราะฉะนั้นที่เราทำให้ดูว่าถ้า คุณมีถังเก็บน้ำ คุณมีระบบน้ำบาดาลที่พักเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณใช้แบบนี้ได้สบายถึงเวลาก็เปิดก๊อกมันก็จะ
ครับ อ๋อ ระบบน้ำหยด
สเปรย์เป็น
สปริงเกอร์เลยนะ
สปริงเกอร์สเปรย์เป็นฝอย
อ๋อนั่นไงมีถุงมีถังพักน้ำไว้แล้วเพื่อให้คลอรีนมันดับไป
ครับ
นะครับผมนี่ฮะแต่ที่เห็นมาเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มมีลูกหูนี่ใช่ไหมนี่ฮะมานี่นะเริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มมีเยอะแล้วนะครับผม
ทีนี้
ยังไงครับ
ถามว่ามันเป็นศูนย์เรียนรู้ยังไงเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เห็นมุมมองด้านเสีย
ครับผม
ก็จะเกิดความรู้สึกอู้อยากทำจังเลยอู้มันงามมันสวย เราทำให้เห็นว่า ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่าย
ครับนิดนึงครับ ชานรงค์ใช่ไหมผึ้งจิ๋วใช่ไหมผมเริ่มเห็นแล้วนี่เห็นไหมผึ้งจิ๋วเริ่มทำงานแล้วนี่สังเกตอย่าไปตบที่ว่าแมงวันเพราะได้ข่าวว่าราคาสูงมากนะได้ยากด้วยนี่นะนี่เห็นไหมน้องหมู
ชันลงค์ ไม่
เดี๋ยว
นี่โค้ด
นี่
ตกลงอันนี้ยุงหรือชันโรง
เนี่ย
ชานรงค์ยา เห็นไหมพี่ตีเห็นไหม
ครับ
หูแสดงว่ามันเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นเลย
ครับ
จำได้ว่าวันนั้นเอามาในกล่องเนี่ยในกล่องนี่มีไม่ถึง10ตัวนะ แต่ตอนนี้กำลังบอกว่าเฮ้ยมันเยอะมากแสดงว่ามันมาอยู่ในธรรมชาติแล้วมันก็ขยายพันธุ์ของมันเองด้วยโอ้โหหลักแหลมแหลมหลักฮะ
คือคุณเขียวเนี่ยมีฤทธิ์ในเรื่องของการไล่แมลงแต่ว่าในโดมเนี่ยน้าหมูคิดว่าน่าจะปรับสัดส่วนให้บางลงแล้วก็มีมุงรอบคือการแมลงจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็ใช้คุณเขียวเข้าเสริมชนะลงค์ก็ทำหน้าที่ผสมเกสรได้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับผม
โอ้ เยี่ยมฮะครับผม
คือในนี้ก็มีชันโรงฮะ
มีฮะมีครับมี
ครับ
มี
เดี๋ยวไปดูกัน
มีชันโรงอยู่
ต่อเลยครับน้าหมูครับ
ครับ ทีนี้ที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเข้ามาที่นี่เราก็จะชี้ให้เห็นว่าเนี่ยถ้าคุณไปปลูกแบบปลูกทิ้งปลูกขว้าง
ค่ะ
ปลูกโดยไม่ศึกษาปลูกโดย จะเจอปัญหาแบบนี้ครับ ก็คืออันนี้
ทิ้งขว้างไม่ดูแล
ครับขาดน้ำไม่พอเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้แหละครับ นะครับ
ไม่สวยหลอมแหลมใบแห้งใบไหม้
เนี่ยฮะ ใบจะเริ่มแห้ง
ฮะ
ถ้ารากหยุดทำงานก็คือตายนะครับ
ครับ แต่นี้ <laughs> แหมกำลังสวยเลยนะ ดูดิฮะ
ถ่ายหน่อย
โอเคเห็นไหมกำลังเริ่มแล้ว
อย่างนี้ฮะท่านบอกขออนุญาตคำถามนิดนึง
ครับ
เกษตรกรที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะบอกเฮ้ยฉันไม่มีกระถางฉันไม่ต้องทำรางอย่างเงี้ย ปลูกสตรอเบอรี่ได้ไหมครับ
ได้
ลงดินยกล่องหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู
โอ้มีท่านมีอีก
เดี๋ยวมีเฉลยเดี๋ยวมีเฉลยครับ
มีอีก
โอ้โหสุด
ท่านผอ.วัน
มีให้ดู
ยอดจริงๆ
ชัยทำอะไรไม่ต้องกลัวครับมี
ครับ ครับ
ครับ
ทุกคำถามมีคำตอบครับ
ครบทุกมุม
ครบทุกมุมฮะทุก
ทุกมุมมอง
ครับ
มิติ
แล้วก็
ปกติ
ถ้าสมมุติว่าเอ๊ะดินก็ไม่มีที่ก็ แล้วคราวนี้กระถางก็ไม่มี
ครับ
เราจะทำยังไงครับ เราไป เอาดินผสมเนี่ยใส่ในถุ
ครับ
งปุ๋ยก็ได้แล้วก็เจาะรู
หรือถุงดำหรือถุงดำถุงขยะใช่ไหมฮะที่เอามาทำขยะ
นั่นแหละแล้วก็ปลูกได้
ถุงเพาะชำ
ดูฮะแสดงว่าตรงนี้ฮะก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วเนาะเห็นไหมฮะสังเกตฮะแสดงว่ามาประมาณ 10-20 วันจะเต็มแล้วจะเริ่มทานได้แล้ว ถ้าเกิดลูกค้ามาโอ้คุณผอครับผมเป็นลูกค้าผมมาหยิบมาชิมได้ไหมเห็นภาพเลยนะหรือว่าจะทำมีแบบว่ามีผลผลิตแล้วข้างหน้ามาก็ซื้อในราคาที่พิเศษได้
อ๋อครับ ครับ
เพราะคนเห็นสตรอเบอรี่เอ้ย1 เม็ด 2 เม็ด
โดยธรรมชาติของสตรอเบอรี่นะครับ
ครับครับ
เขาเป็นพืชที่
อือหือ
นาทีสุดท้ายเนี่ย
อืม
เขาจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นสตรอเบอรี่บางทีเราไปเห็นแดงสวยสีส้มสวยเนี่ย
อ่าอ่า
บางคนเนี่ยอุ้ยอยากกินอุ้ยเปรี้ยวจังเลยนะครับข้อเท็จจริงในตอนนั้นเนี่ย
อ่า อืม
แป้งในผลเขายังไม่เป็นน้ำตาลเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินสตรอเบอรี่เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ให้มันมีรสชาติให้มันหวาน
อืม
ต้องรอให้เขาสุกจัด
อืม
สุกจัด เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาเนี่ย ในอนาคตเนี่ยถ้าระหว่างอ
ออกผลผลิต
อกผลเราก็จะเปิดให้ ลูกค้าเข้ามาชมมาดู
อ่าอ่า
หรืออยากชิมก็เราก็ ตัดให้กินแต่
ฉีดไป
เราก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ย
ก็มีขอบเขต
มันเป็นการลงทุนเนาะ
<laughs> ครับผม
ก็คงจะต้อง จำหน่าย
จะราคาที่พิเศษถูกกว่า
ราคาก็เป็นราคาที่แบบ
ขอทุนคืนบ้างเลย
ใช่
ป่ะ
เพื่อเป็นทุนในการสร้างศูนย์เรียนรู้ต่อไป
เดินต่ออันนี้ฮะโอ้โหเนี่ยเริ่มมาให้ชอบเลยลายเนี้ย
อันนี้ก็คือ
ลายนี้เห็นไหม
เริ่มออกดอกอันนี้จะเป็นคิดว่านะครับน่าจะเป็นช่อแรกของเขา มันก็เลยต้นเขาก็ยังเล็กอยู่ใช่ไหม
ครับครับครับ
มันก็เลยจะไม่สมบูรณ์แต่ทีนี้ทำไมเราไม่ตัดทิ้ง เนื่องจากว่าเราต้องการเอาไว้ดูว่าอ๋อถ้าช่อแรกมันเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปช่อสองมันเป็นไงเพราะเราก็เพิ่งเริ่มครั้งแรกเหมือนกัน
ครับครับท่าน ครับ
รีเสิร์ชข้อมูล
ครับครับผม
เราก็อาศัยเรียนรู้ไปกับของจริงอย่างเงี้ย
ไว้
ครับผม
แต่จริงๆนะบางทีว่าทำอะไรแล้วเห็นตลอดเนี่ยพอปีต่อไปเราก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้อย่างครบวงจรฮะอ่ะลองเดินไปฮะไปทลายโน้นบ้างครับพอครับจะจำหน่ายต้นประมาณเท่าไหร่ครับเบื้องต้นฮะพอทราบไหมครับ
ก็คิดว่าคงไม่แพงอะฮะ ต้นหนึ่งก็ประมาณสัก 30-40-50 บาท
โอ้ยโอเคเลย 3 ต้น
โอ้โห
100นะได้ไหม
ผมว่า
จากลูกค้าโรงแรม3 ต้น 100ลูกค้าข้างนอกสารละ45 บาทอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้คือผึ้งจิ๋วบินอยู่ยังจะไปตกนะขอร้องนะ
เฮ้ยเดี๋ยวของละ 10 บาทต้นละ 80 บาทเลยอ่ะ
ใครเป็นลูกค้าโรงแรมซื้อในราคาพิเศษ
ถูกฮะ
อ่า
ก็คือเราก็ไม่คิดว่าเราจะเอากำไรอะไรหรอกครับเราก็อยากจะให้คนได้ศึกษาเรียนรู้เนาะ
ครับผม มาละ ยังไงนะครับน้องก๊อฟครับอันนี้คือ อันนี้คือรังที่อยู่ข้างใน
อันนี้คือ รังชันนรงค์นะครับ
นะครับ ค่อยๆเปิดนะดูนะโอ้โห
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู
รังเขาขึ้นเยอะเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะตอนนี้ฮะ
สีน้ำตาลนั่นคืออะไรฮะน้ำหวานป่ะครับ
มันให้น้ำหวาน
น้ำ
น้ำหวานก็ทำ
หวานครับ
น้ำหวาน
รังไง
หรือน้ำผึ้งถึงเวลาเราก็จะเก็บน้ำผึ้งมาได้
ใช่ไหมฮะ ครับ
ครับ
ได้ยินว่าแพงมากนะครับ
ครับ
น้ำผึ้งชนรงค์
ผมว่าประมาณสัก10 กว่าวันนี่ผมว่าเห็นแล้วเนี่ยเต็มๆแล้วนะเพราะว่ามันเริ่มออกแบบเต็มๆแล้วเห็นไหมเลยลูกไหนเริ่มมาแล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้นี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมเริ่มมาแล้วเห็นแล้วชื่นใจติดทุกต้น ติดทุกต้นนะ โอ้นะฮะแล้วมามันก็สบายๆนะเนี่ยเห็นไหม ผึ้งจิ๋วเขาบินของเขานะฮะดังนั้นต้องปักป้ายนิดนึงว่าถ้าเห็นอย่างนี้ไม่ใช่แมงหวี่แมงวันอย่าตีทำความเข้าใจนะครับเพราะคนไม่รู้ไงเด็กมาปั๊บไล่ตีได้ตบนี่ยุ่งเลยนะครับผมและที่สำคัญห้ามขยับใช่ไหมเขาบอกกล่องเนี้ย
กิน อย่าตี
กล่องของผึ้งจิ๋วเนี่ยห้ามขยับเพราะว่าเขาใช้วิธีอะไรนะเรดาร์ของเขาอ่ะ
เขาจะจำรังไม่ได้
ในการเข้าออกนี่ไงจะต้องแบบใส่ป้ายนิดนึงว่าจะไปขยงขยับนะเพราะว่าขยับแล้วปั๊บนี่ผึ้งเขาจะกลับรังไม่ได้เห็นไหม
ไว้ที่เดิม
นี่ไงเห็นไหมเห็นแล้วว่าสิ่งที่คิดเรื่องผึ้งจิ๋วเนี่ยไม่ผิดพลาดจริงๆมาโซนนี้ฮะโซนนี้เริ่มเต็มแล้วโอ้โหฮะท่านผอ.ครับดู เป็น10เลยฮะแค่ต้นเดียวนะเริ่มแตกแล้วเห็นไหม ดูฮะ สุดยอดดูฮะเนี่ยฮะข้างบนนี่เป็นหมดแล้วเห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหมชุดนี้เห็นไหมฮะ
ติดหมด
ติดหมดครับ
เริ่มติดครับ
เริ่มติดแล้วครับโอ้โห
ครับอันนี้คืออาการของขาดน้ำนะฮะจะเป็นแบบนี้ นะครับ
น้ำนี่ปล่อยวันละกี่ครั้งครับท่าน
ถ้า เราก็จะใช้วิธีไม่ ใช้คนฮะ ค่อยๆลดเช้าเย็น ใช้ฝักบัวธรรมดา
ครับ
แล้วก็ค่อย แต่ไม่ได้ราดลงไปนะฮะ ถอดฝักออกแล้วก็เอาน้ำราดลงไป
ครับ
เพื่อให้
น้ำราดตรงนี้นี่มันก็มีเหงื่อมันให้ความชุ่มชื้นอยู่ตลอด
มันก็มีไอน้ำ
ไอน้ำครับผมถ้าร้อนมาเนี่ยตรงนี้ก็สามารถรับน้ำสร้างน้ำได้เลยนะครับ
แล้วก็เป็นการไม่ให้วัชพืชขึ้นมา
ครับคุมวัชพืชด้วยครับผม
และที่สำคัญนี่คือสตรอเบอรี่ออร์แกนิกจากซุปเปอร์กรีนคุณเขียวของเราแบบ 100% เนาะ
ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่ขึ้นมาฉีด2ครั้งแล้วนะครับผมก็ประมาณ 10-15 วันฉีดทีเนาะ
ครับ
ตามอัตราส่วนของสตรอเบอรี่เนาะ
ครับท่านผอฮะ
ครับผม
ท่านที่ดูทีวีอยู่อาจจะมีคำถามสงสัยเอ๊ะฉันก็อยากจะทำบ้างถามว่าต้นทุนที่เราเห็นเนี่ยโรงเรือนเนี่ยนะครับ กว้างกี่เมตรยาวประมาณกี่เมตรท่าน
ครับ
ลงทุนไปเท่าไหร่
อินซูบิวพลัส โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน คอเลสเตอรอลสูง หลอดเลือดหัวใจตีบ ความดันโลหิต หลอดเลือดสมองอุดตัน อัมพฤกษ์ แขนขาชาไม่มีแรง อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน หลากหลายโรคเสื่อมของร่างกายป้องกันได้ด้วยอินซูบิวพลัส ที่มีส่วนประกอบของผง red yeast rice ที่ได้จากข้าวแดงที่หมักด้วยเชื้อราโมเนสคัส และผงถั่วหมักนัสโตและสารอาหารต่างๆที่มีผลการวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นแล้วว่าอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและสามารถป้องกันโรคเสื่อมต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายโรคร้ายป้องกันได้ด้วยอินซูบิวพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ห่วงใยใส่ใจสุขภาพคุณโทรด่วน 087 930 7822 086 027 1944 ID Line 084 671 5111 สุขภาพดีไม่มีขายเราหาได้เพียงโทรเท่านั้น
ต่อไปนี้ปัญหาอกเล็กอกใหญ่หน้าอกหย่อนคล้อยไม่เข้ารูปไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเพราะเรามีตัวช่วยที่จะทำให้คุณและคุณสาวๆทั้งหลายใส่เสื้อผ้าสวยและมั่นใจแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเพียงแค่10 วินาทีก็เห็นผลแค่นี้ก็ชูชันแบบหมดปัญหาแม้ในเวลาเร่งด่วนคำเตือนใช้ได้กับสตรีทุกเพศทุกวัยที่ประสบปัญหาเรื่องหน้าอก แสงแดดและมลภาวะตัวการที่ทำร้ายผิวเราในจะอายุที่มากขึ้นริ้วรอยที่ตามมาความหมองคล้ำทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพปัญหาทั้งหมดนี้ป้องกันได้ด้วยเมดัส Anti Aging Cream ความลับของผิวสวยจากใต้ท้องทะเลลึก นวัตกรรมใหม่จากประเทศฝรั่งเศส ที่สกัดจากแมงกระพรุนที่เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถย้อนวัยกลับสู่วัยหนุ่มสาวได้ด้วยตัวเองทำให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสไร้ริ้วรอยได้อย่างเป็นธรรมชาติ มาไขความลับของผิวด้วย Medas Anti Aging Cream จากฝรั่งเศส ใบหน้าขาวเด้งใสลดริ้วรอยชะลอวัยด้วยสเต็มเซลล์จากแมงกระพรุนใต้ท้องทะเลลึก โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 3,500 บาท พิเศษ 3 กระปุกลดเหลือเพียง 7,500 บาท โทร 087-930-7822 086-027-1944 ID Line 0846715111 รับประกันเห็นผลตั้งแต่ใช้กระปุกแรก Medas Anti Aging Cream ความลับของผิวสวยจากใต้ท้องทะเลลึก
ไดนากูต้าเพื่อนที่รู้ใจของผู้หญิง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินซูบิวพลัสปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด คลอโรฟิลพลังงานสเกล่าเข้มข้นปรับสมดุลระบบเลือด กาแฟปรุงสำเร็จรูป Miracle Energy Coffee กาแฟสำหรับท่านชาย และแผ่นไมโครนาโนพิชิตคราบฝังแน่น Amazing Sponge ฟองน้ำมหัศจรรย์นาโนเทคโนโลยี สนใจสินค้าในเครือบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัด ภายใต้สัญลักษณ์ คุณเขียวของแท้ โทร 087 930 7822 086 027 1944 ID Line 087 930 7822 สนับสนุนโดยอีเขียวนาโนของแท้ต้นตำรับซุปเปอร์กรีนคุณเขียวซาเช่ฮิวมิกเอ็กซ์ต้า1ชุดเพียง 2,000 บาทฉีดพ่นได้ 50 ถึง 150 ไร่
ครับ
ครับผม
ก็คือจริงๆเนี่ยเรายังไม่มีตัวเทียบว่าลงทุนแบบล้วนๆเลยสร้างขึ้นมา
ครับ
อันนี้เรา
ของเก่า
ทำให้เห็นว่าไอ้โครงนี่ฮะ
คือโครงเต็นท์
โครงนี่เป็นโครงเต็นท์
ครับ
ผ้าใบมันฉีกขาดมันหมดสภาพ
ครับ
แต่เหล็กยังอยู่
ครับ
โครงเหล็ก
เราก็ซื้อเหล็กมาเสริม
ครับ
ซื้อเหล็กมาเสริมนิดหน่อย
ครับ
เสร็จแล้วก็ซื้อแผ่นพลาสติกใส
ครับ
เป็นม้วนมาครับ
ครับ
สั่งซื้อมาแล้วก็มาคลุม
ก็ให้หนานิดนึงเพื่อความแข็งแรงคงทนนะครับ
แล้วก็ซื้อมุ้งผ้ามุ้งเนี่ยกันแมลงเนี่ยมาล้อมนะครับล้อม อันนี้เราก็ยังไม่ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าอะไรบอกเพราะเราอยู่ระหว่างของการ
เริ่ม
ลองครั้งแรก
ครับ
ตามุ้งนี่เขาบอกว่ายังห่างไป
โอ้ยังห่างไปคือแมลงเล็กกว่านี้สามารถเข้าได้เหรอฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทำไมใบจึงมีแมลง กัดเจาะอยู่นะครับ
ครับ อ่าครับผม
ก็มีบ้างนะครับ
มันก็เป็นความจริงเนาะที่
นะฮะเนี่ย
ต้องคือทำอะไรที่แบบว่าดีเกิน 100% คนไม่เชื่อหรอก
ครับ
มันต้องเป็นอย่างนี้ฮะคือการเรียนรู้ถูกต้องแล้วครับ
แมลงก็จะมีหลุดรอดเข้ามาบ้างมากัดเจาะแต่พอเราใช้อีเขียวปุ๊บเนี่ย
ครับผม อืม
ต้นไม้มัน
ให้ความสมบูรณ์
สมบูรณ์
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นที่กัดก็กัดไป
อ่า
ไอ้ใบสมบูรณ์มันก็ขึ้นมา
แสดงว่าดี 90% ที่เหลือมี 10% นิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ก็จะบอกว่าโรงเรือนเนี่ยประมาณ
ครับผม
3,000 กว่าต้นเนี่ยสร้างรายได้ผมว่ามีหลักครึ่งล้านอ่ะ จากผลผลิตนะจากที่จะได้หมายถึงว่ารายได้ที่จะได้นะทั้งจำหน่ายทั้งทำไหลทั้งผลผลิตต่างๆนะ
ปกติ ครับ กิโลที่จำหน่ายอยู่ท้องตลาดทั่วไปก็คือพันธุ์พระราชทาน 80 นะฮะที่นิยมมากที่สุด
ครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับจากราคาปีที่แล้วที่ท่านทราบ
ราคาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยแน่นอนเนาะ
ครับครับผม
ทางภาคอีสานเราเนี่ย ถ้าขายในท้องตลาดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก300-400
อืม
บาท
ครับ
แต่ทีนี้เนื่องจากว่ามันขนส่งทางไกล
อืม
ครับ
เขาจำเป็นต้องตัดลูกที่มันยังไม่แก่จัด
ครับ
พอไม่แก่จัดรสชาติมันก็จะ ติดเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวหน่อยครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ย
ๆอืม
ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย
ครับ
เริ่ม
เริ่มมีแล้ว
ตื่นตัวมีกระแสของการปลูกสตรอเบอรี่
ครับ ครับ
Yeah.
เพราะฉะนั้นพอมีกระแสปลูกสตรอเบอรี่ปุ๊บเนี่ย ทางภูเรือนะ
อืม
ครับครับ
ครับทางภูเรือ
อำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับผม
อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีการปลูกกันเยอะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะพาท่านไปชมแปลงหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขาปลูกมาเนี่ยตอนแรกเขาก็ใช้ ปุ๋ยตามคำแนะนำ
อืม
ครับผม
ตอนหลังพอเรา ไปแนะนำว่าเนี่ยที่สวนเราเนี่ย ต้นหมากรากไม้ฟื้นขึ้นมาสู่ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเพราะเราใช้ อีเขียวซูเปอร์กรีนฮิวมิกพลัสตัวเนี้ย
ครับครับผม
ลองใช้ดูไหม
ครับ
ลองสักแถวหนึ่ง
ครับ
อืม
ปรากฏว่าเจ้าของสวนคนนี้เขาเป็น ดาบตำรวจนะครับเป็น
ครับเป็นตำรวจนั่นเองครับ
เสร็จแล้วก็นำแม่บ้านเนี่ยมาทำมาปลูกสตรอเบอรี่
ครับ ครับ
ก็ศึกษามาจากคนอื่น
ครับ
พอมาทำปุ๊บพอเราไปแนะนำปุ๊บเขาก็ลองใช้ ปรากฏว่าพอเราไปติดตามผลเนี่ยไปถามเขาว่า
ครับ อืม
ใช้เขียวไหม
อืม
เขาก็พูดทำนองเหมือนกับว่าก็ใช้แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะไอ้เขียวเพราะอะไรเพราะมันใช้หลายอย่าง
อืม
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ย เขาต้องมั่นใจแล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ
อืม
เขาต้องมั่นใจแล้วปรากฏเขาฉีดทั้งโรงเลย
ครับ
อืม
โรงเรือนเขาจะใหญ่กว่านี้หลายเท่า
อืม ครับ
ครับครับ
ฉีดทั้งโรงแล้วสมบูรณ์มาก
อืม
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่อยากจะบอกว่าเป็นเพราะไอ้เขียว
อืม
อืม
เราก็เลยถามเขาบอกเอาฉีดไปกี่ครั้งเขาบอก2 ครั้งเอง
อืม
คือ2 ครั้งเองเนี่ยระยะเวลาที่เขาปลูก
สตรอเบอรี่นะ
มานี่ก็ถือว่าเป็นระยะ
ความเป็นจริงมัน
เป็นระยะตาม
ตาม
step ในการฉีด
ของพืช
ตาม step การฉีด
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะที่นี่เนี่ย มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ
ครับ
มันเป็นสถานที่ที่ คนน่าจะได้เข้ามา
ถ้า
และตัวเองเสียเปรียบตรงที่ สวนเขานี่จะอยู่ในซอยลึกมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมคุณไม่ประชาสัมพันธ์ พืชผลของคุณสมบูรณ์เพราะอะไรแล้วมันเป็นยังไง แล้วเรา จะแนะนำสื่อ
ครับ
เพื่อจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเนี่ย คุณใช้ อีเขียวซูเปอร์กรีนของ
สนับสนุนโดยอีเขียวนาโนของแท้ต้นตำรับซุปเปอร์กรีนคุณเขียวซาเช่ฮิวมิกเอ็กซ์ต้า1ชุดเพียง 2,000 บาทฉีดพ่นได้ 50 ถึง 150 ไร่